แน่นอนครับว่าคุณเอ๋เนี่ยก็เป็นที่รักของเพื่อนพ้องที่อยู่ในวงการบันเทิง วงการนักแข่งรถนะฮะรวมถึงวงการเมือง
ค่ะ
เพราะว่าเพื่อนของคุณเอ๋เนี่ยค่อนข้างจะเยอะทีเดียวคุณผู้ชมครับอย่างเช่นคนในวงการบันเทิงนะฮะก็ร่วมการอาลัยต่อการจากไปคุณเอ๋ชนม์สวัสดิ์นะครับคุณผู้ชมครับ อย่างเช่นคุณต๊อดปิติเนี่ยนะฮะก็ได้มีการโพสต์ ไอ จี นะฮะเป็นรูปพื้นหัวใจสีดำหลายดวง พร้อมจุดสี่จุด แสดงถึงไม่มีคำพูดใดๆหลังจากนั้นครับคุณต๊อดได้โพสต์อีกครั้งหนึ่งนะฮะเป็นภาพคู่กับคุณเอ๋ในสนามแข่งรถ พร้อมกับบอกว่ารักพี่ครับ นะฮะ ขณะที่ทางคุณเป๊กสัญชัยเองตระกูลนะฮะ ก็โพสต์จอดำนะครับพร้อมกับบอกว่าเสียใจมากครับ แล้วก็เป็นสติ๊กเกอร์ร้องไห้นะฮะคุณผู้ชมครับ คุณเป๊กเองเนี่ยนะครับนอกจากนี้ยังมีการโพสต์ Facebook นะครับเป็นภาพถ่ายกับคุณเอ๋หลายภาพทีเดียวครับ เป็นภาพแห่งความมิตรภาพ เนี่ยนะฮะ คือเป็นภาพบรรยากาศแห่งความสุขของพี่น้อง ที่อยู่ด้วยกันนะครับในหลายๆเหตุการณ์ และคุณเป๊กยังระบุด้วยว่าพี่เอ๋เป็นพี่ชายที่ผมรักและเคารพมาก พี่คอยปกป้องผมมาตั้งแต่เด็ก เป๊กขออะไรพี่เอ๋ให้ทุกอย่าง เมื่อไหร่ที่มีปัญหาพี่เอ๋ก็คอยให้กำลังใจอยู่ทุกครั้ง เอารถกอล์ฟสวยๆมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆให้หลานลียา พี่เอ๋จากไปเร็วจนผมทำใจไม่ได้ เดินทางไกลครั้งนี้ขอให้พี่เอ๋ปลอดภัย ขอให้พี่เอ๋เดินทางไปยังที่สูงสุด และขอให้พี่เอ๋มีความสุขเป๊กจะจดจำในทุกสิ่งที่พี่เอ๋ทำให้เป๊ก ที่พี่เอ๋สอนเป๊กจะรักและเคารพพี่เอ๋เหมือนที่เคยเป็นมาตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้และตลอดชีวิตเป๊กครับเสียใจมากๆครับ นี่คือคุณเป๊กสัญชัยนะครับคุณผู้ชมครับ ยังมีคุณจินจรินนะครับ ก็ได้มีการโพสต์ ไอ จี จอดำนะฮะพร้อมกับบอกว่าพูดไม่ออกเสียใจมากครับ มีคุณปีเตอร์คอปไดเรนเดลนะครับ ก็บอกว่า รักพี่ชายครับ คุณโยยศวดีหัสดีวิจิตรก็โพสต์ภาพนะครับเป็นภาพพระจันทร์ที่อยู่ในความมืด แล้วก็ ไอ จี Story รูปหัวใจ
ขณะที่คุณเมธินีกิ่งพยมหรือคุณลูกเกดก็โพสต์ใน ไอ จี เป็นภาพหัวใจสีขาว ทั้งหมดเป็นการแสดงถึงความอาลัยอย่างสุดซึ้งที่ต้องสูญเสียคุณเอ๋ไปในครั้งนี้ค่ะ และเป็นที่น่าสังเกตนะคะว่า ทางคุณตู่นันทิดาแล้วก็น้องเพลงค่ะ ได้มีการตั้งค่า ของ โซเชียลมีเดียส่วนตัวเป็น private นะคะ หลังจากมีข่าวการเสียชีวิตของคุณเอ๋ค่ะ ประวัติของคุณเอ๋ใช่ค่ะ
เชื่อนะ
ประวัติของคุณเอ๋นะคะเกิดเมื่อ สิบเก้า พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นบุตรชายของคุณวัฒนาอัศวเหมนักการเมืองชื่อดังจบปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะคุณเอ๋เป็นนักธุรกิจทางด้านอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจการเกษตรน้ำมันเชื้อเพลิงเคยดำรงตำแหน่งประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็เคยสมัครเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการก่อนจะถูกปลดตามคำสั่งของหัวหน้าคสช.เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในแวดวงการเมืองคุณเอ๋เคยเป็นกรรมการบริหารของพรรคมหาชนเป็นกรรมการบริหารพรรคเพื่อแผ่นดินและในการเลือกตั้งปี หกสอง ได้ให้การสนับสนุนผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐ ล่าสุดในการเลือกตั้งปี หกหก ค่ะคุณเอ๋แล้วก็ว่าที่สสกลุ่มสมุทรปราการยังถือเป็นขุมพลังใหญ่ของทางพรรคพลังประชารัฐด้วย นอกจากนี้คุณเอ๋ก็มีชื่อเสียงในแวดวงการแข่งรถนะคะเคยพาเพื่อนร่วมทีมคว้ารางวัลเคยลงแข่งในสนามแข่งหลายสนามด้วยกันค่ะ
ครับ ไปดูภาพบรรยากาศนะฮะ ที่บ้านริมอ่าวเจ้าพระยานะครับ ซึ่งเป็นบ้านของ คุณเอนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนท้ายบ้านนะครับตำบลปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ เช้านี้ครับมีเจ้าหน้าที่และคนสนิทเข้าไปจัดเตรียมพื้นที่นะฮะสำหรับทำพิธีทางศาสนา โดยจะใช้พื้นที่ลานกว้างครับด้านหน้าทางเข้าบ้านริมอ่าวเจ้าพระยา รวมไปถึงอาคารด้านข้างนะครับเป็นพื้นที่สำหรับคนสนิทประชาชนรวมไปถึงผู้ที่ต้องการเข้าไปร่วมพิธี สามารถรองรับได้ประมาณสักห้าร้อยถึง หนึ่งพัน คนนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการจัดเตรียมสถานที่ครับคุณผู้ชมครับ โดยก็มีทั้งนักการเมืองท้องถิ่น นะฮะอย่างเช่นคุณรัชชานนท์ทองอารามครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด สมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการทีมงานกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้ารวมไปถึงเจ้าหน้าที่นะฮะแล้วก็ยังมีสื่อมวลชนเนี่ยทยอยไปที่บ้านริมอ่าวเจ้าพระยาอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมครับ ทีมงานกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าครับเปิดเผยกับทางทีมข่าวบอกว่าร่างของคุณเอ๋ชนสวัสดิ์จะเคลื่อนมาถึงบ้านริมอ่าวเจ้าพระยาในเวลาประมาณสักบ่ายสามโมง จากนั้นครับจะมีพิธีรดน้ำศพรวมไปถึงสวดพระอภิธรรม โดยจัดเป็นการภายในเฉพาะคนในครอบครัวญาติและผู้ที่สนิทเข้าร่วมเท่านั้น ส่วนในวันพรุ่งนี้ครับคือวันที่หนึ่งเมษายนจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าร่วมพิธีซึ่งจะตั้งร่างสวดพระอภิธรรมศพที่นี่เป็นเวลาทั้งหมดเจ็ดวันนะครับ มีรายงานว่าการจัดงานในครั้งนี้นายวัฒนาอัศวเหมซึ่งเป็นคุณพ่อของคุณชนสวัสดิ์ได้สั่งไว้ว่าให้จัดงานอย่างสมเกียรติและจะต้องจัดขึ้นที่บ้านเท่านั้นนะครับ ขณะที่ชาวบ้านครับที่มาช่วยงานหลายคนต่างรวมกลุ่มกันพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บางคนกอดคอกันร้องไห้เสียใจนะครับ เนี่ยฮะ บอกว่านี่เป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของชาวปากน้ำครับ เพราะคนปากน้ำรักคุณเอ๋ชนสวัสดิ์แทบจะทุกครัวเรือน
ค่ะ
ลองฟังดูฮะ
ยังคิดว่าท่านยังไม่ได้จากไปไหนยังอยู่กับพวกเราอยู่ รู้สึกเสียใจว่า โครงการดีๆที่ท่านทำไว้ให้พวกเราเยอะแยะไปหมดเลยมีแต่สิ่งดีๆที่ท่านทำให้สมุทรปราการก้าวหน้าขึ้นมาเยอะแยะเลยตั้งแต่อยู่มาจนถึงอายุหกสิบเนี่ย มีเรื่องในใจพูดแค่นี้นะ ทำใจไม่ได้
อืม
ครับ